น้ำปลาออกมาเลยน้อง ฮ่าฮ่า
ไหม แก๊สเบิดก็ยังอันนั้น
ไม่เลย รัดจังทำไข่ไหม้นะทุกคน อิหยังนอนเนี่ย สร้างน้ำซื้อเลขนำเพิ่นเทื่อเดียว279บ่ถูกจ้อยคือบ่ตัดแหละไอ้ยิ้ม <laughs> โอ้ยแถวนี้ก็พากันเที่ยวกันแซวๆเนาะขออภัยนะทุกคนงวดหน้า บ่พลาดบ่พลาดงวดหน้าที่บ้านใช้ 3BB เดือนละ
อู้คือแพงแท้
700 บาท
ถูกกว่านี้ได้บ่
จะใช้สิทธิ์พัก3 เดือนจ้า 3BB 700 บาทก็แพงเติบอยู่นะ
เอาแบบธรรมดาได้บ่แค่เอา Wi-Fi ไว้ติดกล้องวงจรเอาไว้เบิ่งพ่อกับแม่ซื่อๆนะ
รัดจังมีโครงการอยากกลับไปแล้วอยากไปติดกล้องวงจรปิดนะทุกคน
หาเบิ่งในเครื่องละ300เครื่องมันบ่แพงแต่ว่าบ่รู้ว่าสิใช้จั่งใด
แต่ที่ร้านยังเปิดตลอดจ้าว่าซั่น ฝนตกเบิดมื้อทางนี้ ทางนี้ก็คือกันเด้อตกเบิดมื้อ ก็จะครบ1 ชั่วโมงเลยนะทุกคนเดี๋ยวปองจะไปกินข้าวแล้วนะ
มีบ่ Wi-Fi เดือนละ300 200มีบ่
ตอนนี้ส่งต่อทุกคนไปบ้านนาโมงเด้อทุกคนนะ
เดี๋ยวไปเล่นกันอยู่พุ่นเนาะ
เดี๋ยวส่งต่อทุกคนไปหน้าเวที
อุ๊ยมีจ้าเดือนละ 250อีหลีบ่ Wi-Fi ใส่สำหรับเชื่อมเน็ตอย่างเดียวหั้นนะอ้าย
รัดจังแบบว่าใส่สำหรับเครื่องเรียนอยากรัดจังอยากติดกล้องวงจรปิดนะ
รับจ้างดูกล้องมา300กว่าบาทมันลดราคา แต่ว่ามันต้องใช้
<laughs>
Wi-Fi
ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะยังบ่ทันเคยติดนะ
เป็นของอิหยังเนาะนะขอถามอีกจักหน่อยแหน่เนาะ มื้อแลงกินข้าวกับหยังว่าซั่นเป็นไข่เจียวเด้อรับจ้างเจียวไข่เจียว
ไข่เจียวนะทุกคนตอนนี้ไข่เจียวเรียบร้อยแล้ว
จักแซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยวปองก็สิลงเวทีไปกินไข่เจียวแล้วนะทุกคน
250ของอิหยังเนาะอ้ายกิตติเดช อยู่ทางกันทรลักษ์เนาะติดทางกันทรลักษ์บ่ติดตั้งฟรีบ่เนาะ เอาแค่ติดอันนั้นซื่อๆเนาะ รับจ้างอ้ายไปซื้อของอยู่ตลาดอ้ายเห็นทางหลังว่าแม่นเจ้าคือกันคักโอ้
<laughs>
<laughs> ผู้ใดเนาะซั่นตอนนี้รับจ้างอ้วนเด้อแม่นบ่เนาะ
อยู่ไต้หวันบ่โอ้ละจังคือไปฮอดพู้น
เออ ไปไกลอยากไปคือกันนั่นแหละเว้าหยอกเจ้านายว่าเฮ้ยบ่ให้ไปดอกว่า 3BB 3BB นี่ของวันทุกข้อแม่นบ่ มันต้องไปติดต่ออยู่ไสเนาะติดต่ออยู่ช็อปเนาะ
ชาวลาวขายของบ่ฮึ
เบิดแล้วบ่ อืม แล้วเราไปเล่นนำสาวลาวกันบาดนี้
3BB เพิ่นว่า เหมือนที่ฝนพูดหรือเปล่า
อืม
เนาะ
ใช่นี่ไงอันนี้มัน
ใช่ไหม
เครื่องหนึ่ง300กว่าบาทคนรีวิวหลายๆ388บาทถือว่าถูกเลยแหละ ลดราคา
<chuckles> มันลดราคาเฉยๆใช่ไหมราคาปกติเท่าไร
ไม่มันของจีนมันหลายแล้วซุมื้อ388บาท
ขอโทษเด้อน้องตุ้ยบ่ได้ทักทายอ้ายเป็นไข้น้องตุ้ยว่าซั่น อ้ายบุญโฮมเนาะสบายดีอ้ายบุญโฮมจ้าน้องสิลงจากเวทีแล้ว
สบายดีค่ะ ไปเล่นนำ
คิดว่าไปบ้านนาโมงบ่มากรุงเทพแล้วคิดว่าเนาะ เป็นไข้ว่าซั่นอ้ายบุญโฮมถูกฝนบ่เนาะอ้ายบุญโฮมเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อเนาะปลายฝนต้นหนาวแล้วฤดูมันตอนนี้น่ะฝนแบบตกเกือบทุกวันเลยนะทุกคนเนาะ สบายดีทั้ง10คนนะคะมาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ กินข้าวไข่เจียวนะทุกคนวันนี้ สวัสดีครับคุณแบงค์ ไอ้อรุณเมืองศรีทักทายไอ้แบงค์เนาะสวัสดีทั้ง8คนเลยจ้ะเด้อเนาะ เราจะส่งต่อที่ไปให้สาวลาวคนบ้านนอกที่บ้านนาโมงเด้อทุกคนเด้อปองก็ สิได้เวลาลงจากฮ้านแล้วเนาะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทั้งคนที่มาดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังด้วยเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อิหยังเนี่ย ไปจอบผู้สาวหน้าโมงก่อนเด้อว่าซั่น
สวัสดีค่ะ ไปไปไปนำกัน
จ้าไอ้ไพศาลน้องบายบายน้องไปนำกันเด้อไพศาลเด้อน้องสิลงแถวเวทีแล้วจะกินข้าวแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อเข้ามาลมมาเว้ามาจากันเนาะ บายบายจ้าบายบายเด้อทุกคนเนาะ นอนหลับฝันดีมีเงินใช้นะทุกคนเนาะร่ำๆรวยๆกัน